จังหวัดปัตตานี ดินแดนสังคมพหุวัฒนธรรมบนความหลากหลายทางศาสนา ทั้งสังคมไทยพุทธและไทยมุสลิมอยู่ร่วมกันด้วยความสันติสุข บนพื้นฐานของความรักความเกื้อกูล ช่วยเหลือกันของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และกลิ่นไอของพี่น้องมุสลิมกับการประกอบพิธีศาสนกิจนำมาสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตำบลกระหวะอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ด้วยการริเริ่มของนายนาพี พีริซี ประธานกลุ่มผ้าละหมาดตำบลกระหวะจากการผลิตผ้าละหมาดที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ เนื้อผ้าใส่สบาย ปักลวดลายด้วยมืออันเป็นจุดเด่นของทางกลุ่ม จากเพียงกลุ่มเล็กๆ แต่ได้เสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้า สู่การรวมกลุ่มต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นผ้าบานงและอื่นๆ จนกลายเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 25 คน
ผ้าละหมาดในเดิมเนี่ยก็คือส่งต่างประเทศอยู่แล้ว ทีนี้เราแบบว่าเราต้องหาต่อยอดตัวสินค้า เพราะว่า ถ้าผ้าละหมาดเนี่ยเราเจาะตลาดที่ประเทศมาเลเซียอย่างเดียว แต่ว่าตลาดในเมืองไทยเราเนี่ยยังไม่มีอย่างเช่นกรุงเทพอะไรแบบเราก็พยายามค้นหาแล้วก็ผลิตสิ่งใหม่ๆตลอด ก็เลยตอนนี้ก็คือต่อยอดเป็นเสื้อบานนงครับ เราตัดที่บ้านแล้วก็ที่เนี่ยไปให้กับเขาผลิตที่บ้านจะได้แบบว่าดูแลครอบครัวเวลาเที่ยงอะไรสามีกลับมาที่บ้านเนี่ยแบบจะได้ดูแลครอบครัวด้วยทำงานไปด้วยตรงนี้ก็คือสร้างรายได้ตรงนี้ให้กับ ชุมชนด้วยครับ
ก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ กลุ่มพลมาดเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีงานทำเลยค่ะ ก็มีความสุข มีรายได้ตลอด โดยเฉพาะตอน เวลาถึงเดือนรอมฎอนก็จะมารวมกลุ่มเพราะ ต้องทำเสื้อแบบที่เขามาสั่งเยอะๆใช่กลางคืนก็ต้องมาทำต่อจนถึงเช้าบางทีก็เช้าเลยไม่ได้นอน
ไอซอเจโมสมาชิกกลุ่มเล่าให้ฟังว่าจากคนไม่มีรายได้ได้รับโอกาสเรียนรู้การตัดเย็บผ้า การปักดอกไม้ เจาะฉลุและการต่อเสื้อ ได้รับความรู้จากเดิมที่ไม่มีนำมาสู่การมีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้การรวมกลุ่มยังได้มิตรภาพจากคนในชุมชน คนที่เคยต้องออกไปหางานทำนอกบ้าน ก็ได้กลับมามีงานทำที่บ้าน ได้ดูแลครอบครัวมากขึ้น กระจายทั้งรายได้และความสุขให้กับคนในชุมชน
ทางกลุ่มเนี่ย มีการสอนวิชาตัดเย็บเสื้อผ้าด้วย ก็คือแบบให้เวลาเทศกาลรายอเนี่ยเราไม่ต้องแบบ ออกไปจ่ายข้างนอก เรามาผลิตเองแล้วก็ใช้เอง ตรงนี้ก็คือแบบว่าได้เซฟ ค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยครับ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้าละหมาดตำบลกระหวะ ประสบความสำเร็จจากการหยิบยื่นโอกาสกระจายงานสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน วันนี้พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่ทำพร้อมกับแรงสนับสนุนของนาพีพีริซี ประธานกลุ่มผ้าละหมาดตำบลกระหวะอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี
ช้อปปิ้งทางออนไลน์ก็ได้ก็คือทาง Facebook เพจแล้วก็ Line ID ก็มีเหมือนกันครับทุกช่องทางก็คือ Facebook เนี่ยจะเป็นนาพีพีรีซีหรือว่าจะเป็นเพจ PB ตะละกงได้เลย สามารถ inbox เข้ามาได้เลยสอบถามนะครับ